ของน้องโมแล้วหรือยังฮะ ต้องส่งพลังดัง ๆ นะครับ ใครอยากเจอผีเสื้อตัวที่สองเสียงมา ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เจอกับผีเสื้อตัวที่สองของน้องโมบาย
Type of girl that'll make you wanna dream. Type of girl that comes straight up off the screen. Type of girl you wanna have to make you freeze. Type of girl you wanna wife up, send the please. I bring money to the table, not your dinner. Both my body and my bank account could figure. Thinking about me, but there's nothing to consider. If I let you in my circle, you a winner. Didn't know that you were cold till you found my fire. Heaven's gate just open up, hearing choirs. If you say something else, you're a liar. 'Cause I'm that girl that drive you crazy, but you can't leave me alone. Got you thinking maybe I was supernatural. Put you under spells or look into a crystal ball. I'm not like these other girls at all. I'm the type of girl that make you forget that you got a type. Type that make you love me when the only thing you done is like. I'm the type of girl, I'm the type of girl. I'm the type of girl, I'm the type of girl. Like a da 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 da, like a da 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 da. I'm the type of girl that everybody type, double tap, tap, tap what everybody like. You can check my stats, got everybody's eye, and I run them laps round everybody's mind. All of these girls are on vacation, that mean they all cap. Being the best at whatever I do, that's something on brand. Type of girl that you wish for when you blow that candle out. Type of girl that you wanna take back to your mama house. Type of girl that don't ask for what she wants, she taking out. Type of girl who got bag and some quality you Chanel. Now you know that you were cold 'cause you felt my fire. Heaven's gate just opened up, hearing choirs. If you say something else, you a liar. 'Cause I'm that girl that drive you crazy, but you can't leave me alone. Got you thinking maybe I went supernatural, put you under spells, look into a crystal ball. I'm not like these other girls at all. I'm the type of girl that make you forget that you got it tight. Type that make you love me when the only thing you done is right. I'm that type of girl, I'm that type of girl. I'm that type of girl, I'm that type of girl. Like da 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 da, like da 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 da.
เสียงปรบมือให้สี่สาวด้วยนะครับพวกเราขยับมาข้างหน้าหน่อยขยับมาข้างหน้าหน่อยนะครับเดี๋ยวจะวางเก้าอี้นะครับ ใจเย็นๆ อย่าบอกใครนะพวกเรา เป้หายใจแรงมากเลย เป้หายใจแรงมากเลย
มันไม่ได้เต้นมานานอ่ะ
โอ เคโอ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 เคสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับน้องๆจากช่อง Sertis พวกเรารู้จักใช่ไหม แนะนำตัวทีละคนดีกว่านะครับเริ่มจากทางนู้นเลยครูแก้วก่อนเลย
ยังไม่หายหอบเลย
ยังไม่หายหอบเหรอ
ทางนี้ก่อนได้ไหมคะ
ทางนี้ก็แย่ไม่แพ้กัน ใจเย็นไป ใจเย็นๆตายแล้วโอ้โหยังเล่นตลกเหมือนเดิมเลยเป๊ะ
กลัวมัน dead air ไง
โอเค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 
ต้องมีจังหวะทุกครั้ง
อ่ะงั้นแก้วก่อนก็ได้
โอเค
ครับครูแก้วครับเชิญ
ค่ะดูทรงแล้ว สวัสดีค่ะแก้วค่ะ
เย้
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
น้องน้ำหนึ่ง
สวัสดีค่ะโมบายค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ
ปูเป้ ถามโมบายก่อนเลยทำไมถึงเป็นพี่ๆ3คนนี้มาอยู่ในงานของเราแฟนมิสครับ
คิดว่าแฟนๆ น่าจะคิดถึงพวกเราทั้ง 4 คนค่ะ ก็เลยเอาเพื่อนมา เพราะว่ามีเพื่อนอยู่แค่ 4 คนในชีวิต
ทำไมฟังแล้วเศร้าจัง
เหลือ ชีวิตเศร้าจัง
เหมือนกัน
เราเลยเป็นเพื่อนที่แบบสนิทมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้แล้วก็อยากให้เขามาอยู่ในวันสำคัญด้วย แล้วก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบชอบ ทุกคนชอบกันไหมคะ ดีค่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับ
เยี่ยม
ถามความรู้สึกพี่ๆบ้างดีกว่าวันนี้ได้มาเป็นแขกรับเชิญของน้องสาวของพวกเราเป้
ค่ะ
ไว้ทีหลังเลย
เอา โอเค
เป้ก่อนเลยอ่ะเป้ก่อนเลย
อ่ะ ได้ก็ รู้สึกดีใจค่ะ แต่ตอนนี้เอ้ยตอนที่แบบซ้อมโหเลือกเพลงยาก <laughs> เลือกเพลงเหนื่อยเลยแต่ก็ดีใจเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้แบบไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วแบบแสดงอะไรอย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็เป็นแบบวันเกิดของน้องสาวนี่ ก็เลยอยากจะแบบอยู่อวยพรน้องสาวด้วยอย่างนี้ค่ะ
จริงๆโชคดีมากนะที่งานเราจัดประมาณบ่าย 3อ่ะถ้า8 โมงเราอาจไม่เห็นเป้นะ
8 โมงเห็น8
เป้
โมงยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่นะ
ใช่เพราะไม่ได้นอน
เพราะว่าอยู่เพราะว่ายังไม่ได้หลับ
ยังไม่ได้ยังเล่นเกมอยู่เหรอ
ยังเล่นเกมอยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เธอเป็นพรีเซนเตอร์หมอนแล้วนี่เรื่องจริงหรือเปล่า
จริงอยากได้ป่ะพี่หุ่น
เฮ้ยส่งให้คนได้ด้วยเหรอ
ไม่ซื้อได้เขามีหนึ่งแถมหนึ่ง
เธอยังคมคายเหมือนเดิม พี่น้ำหนึ่งบ้างดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานแฟนมีตของน้องโมครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เหมือนที่เป้บอกว่าได้มาเต้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหลังที่เราไม่ได้เต้นกันมานานประมาณ
ครับ
5-6 เดือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าได้มารวมกลุ่มรวมแก๊งกันวันนี้เราก็มาเป็นแบบ backpack เป็นแบบ
Backpack เหรอ
โห
backpack
เตรียมพูดเกาหลีแล้วนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ตอนขึ้นมาเราเตรียมแบบ What's up Lido เลยนะใช่
Yeah
Let me hear you.
เอ้ยโคชาไม่น่าลิโดนะ
Lido
ลิโด
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณน้องที่ให้ได้มาอยู่ในวันสำคัญของน้อง ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ในวันนี้เหมือนกันได้มาอยู่ท่ามกลาง คนที่รักน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ happy birthday นะจ๊ะ
เย้ ต่อไปครูแก้วครับ
ครูแก้วค่ะโอ้ย
น้องแก้วน้องแก้ว
เย้
น้องแก้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานของพี่โม
ก็เหมือนเพื่อนๆเลยค่ะ เหมือนเพื่อนๆเลยดีใจที่ได้มาเต้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆอ่ะเพื่อนๆเขามีเต้นกันไปแบบแฟนมีตกันก่อนแล้ว แต่แก้วไม่ได้เต้นมาหลายเดือนมากแล้วค่ะวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาขยับตัวบ้างค่ะ <laughs> ไม่งั้นจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่ว่าแบบเหมือนพอมาเต้นกับเพื่อนๆกลุ่มนี้แล้วแบบพอเรามองไปที่กระจกแล้วเรารู้สึกสนุกมากเลยอะตอนเราซ้อมเต้น
ใช่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ได้อยู่นะ backpack อะ
เออ
ไม่ถึงพิงค์เหรอไม่ถึงพิงค์ได้แพ็ค
ไม่ พิง ได้ back ก็ดี
เราก็ดีใจที่โมบายนึกถึงค่ะ เพราะว่าแก้วก็มีเพื่อนอยู่แค่นี้เหมือนกัน
<laughs> เพื่อนสนิทเพื่อนรัก
เพื่อนสนิท
ชีวิตเศร้า
ได้ดีใจที่ได้มาอยู่ในวันสำคัญของน้อง
ใช่ นะครับจริงๆไม่ใช่แค่พวกเรามีความสุขนะพอพวกเรารวมตัวกันพวกเราในที่นี้ก็มีความสุขเหมือนกันจริงไหม น่ารักมากนะครับทีนี้ไหนๆมาอยู่ด้วยกัน4คนแล้วเมาวีรกรรมหน่อยได้ไหมใครแบบโก้ที่สุดในแก๊งเซอร์ติสเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
นี่ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะเนี่ย
หนูจะ
ทุกคนตอบให้แล้ว
เสียงประชาชนเป็นเอกฉันท์นะ
คือไม่ได้ฟังคำถามนะตอบเลย
หรอ
ตอบเลย
ชีวิต
เขาโก๊ะยังไงพี่ๆเมาส์น้องหน่อยได้ไหมเขาโก๊ะยังไงน้องเราเนี่ย
อ่ะหนูก่อนเพราะหนูเบาสุดหนูคนแรกเบาสุด
อะไรนะ
หนู
ฮะ
อะไร
เบาสุดหมายถึงว่าหนูโกะเบาสุด
เบาสุด
ไม่จริงไม่จริง่
ไม่ไม่ใช
ไม่จริง
มันมี
ไม่เบา เราไม่เบา
คนนึง
มีอีกคนหนึ่งเหรอ
ใช่มีคนนึง
ฮะ
ใครอะ
เอาใครอะ
ใครเป้เล่าสิใครโก๊ะใครโก๊ะ
เอาใครอะ
โมบายไง
โอเคโอเค
โมบายเหรอ
โมบายที่สุดแล้วชอบทำข้าวของพังอ่ะ
อาโกะ
เล่าสิขยายเรื่องนี้สิโมบายเข้าของพังไง
เออจับเจ๊งอ่ะแบบ
จับเจง
อ๋อโมบายจับเจ๊ง
ใช
ใช่
โมบายจับเจ๊ง
่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วเริ่มจับแก้วได้มั่นคงมากขึ้นจับแบบจับแก้วจับขวดหมายถึงแก้วนะ เพราะเมื่อก่อนโมบายชอบทำน้ำหก
แก้วน้ำไงยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ยังไม่ได้กิน ยังไม่มีใครอะไรเลย
ยังไม่มีใครคิดเลย
ฉันได้ยินข้างล่างเขาขำคีคีกอะ
เอาคำนี้เหรอ
ไม่มีใครคิดอะไรไม่ดีพี่น้ำหนึ่ง
โอเค
เออ
โอเค
แก้วน้ำเปล่า
แก้วน้ำเป็น น้ำเปล่า
คือเมื่อก่อนโมบายชอบทำน้ำหกอะไรเงี้ยแต่
ครับ
อืม
เริ่มแบบมั่นคง
เออ
ไม่เกิดการแบบเปียกพื้นอะไรแล้วอะไรอย่างงี้ใช่
แสดงว่ามีพัฒนาการนอกจากร้องเพลงเต้นเก่งขึ้นจับของมั่นคงขึ้นด้วย
กล้ามเนื้อมือ
ยอดเยี่ยมมากนะครับ ครูแก้วเมาส์น้องหน่อยเขาโก้ยังไง
โกยังไงเหรอ แกว่าเป็นแบบ character มากกว่าปะแบบว่าความเอออันนี้อะไรอย่างเงี้ยของเขาอะที่เรารู้สึกว่าแบบมันโกแต่ว่าจริงๆข้อผิดพลาดอะไรไม่ค่อยมีเพราะเขาเป็นคนค่อนข้าง
อุ้ย
perfect
อุ้ย
Perfect perfect
ยา
เฮ้ย
perfect perfect
เฮ้ย โหเป็นครั้งแรกที่หนูได้ยินคำนี้อ่ะ ที่พูดถึงหนูคำว่า perfect อ่ะ
ก็วันเกิดวันเกิดไงวัน
แล้ว
อ๋อวันเกิด
เกิด
วันนี้พวกเขา
เออ
แล้วพรุ่งนี้อ่ะใช่พรุ่งนี้อยู่เลย
เยอะไง
โมบายอยากเมาพี่ๆบ้างไหมมีอะไรเมาไหมพี่สาวของเราสามคน
หนูอยากอัปเดตหนูว่าคนเนี้ยก็โกเหมือนกัน
ได้ เอาแล้วยังไงสิเล่าสิ
ฉันเหรอ
อืมมันแบบขี้ตกใจอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหมเรามาเล่าประสบการณ์อันใหม่ๆกันดีกว่า
ถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องตกใจอ่ะตรงนี้
ใช่ตื่นตูม
แล้วพอคนนี้ตกใจ คนนี้ก็จะตกใจแล้วคนนี้ก็จะตกใจที่สุด
คนนี้จะตกใจตาม
ใช่
ใช่มันจะเป็นแบบอยู่ๆเหมือนน้ำหนึ่งแบบหันไปเห็นอะไรบางอย่าง
อ๋อ
อืม
อะไรบางอย่างที่ปกติอะแต่น้ำหนึ่งคิดว่ามันไม่ปกติ
อืม อ่าอ่าอ่า
น้ำหนึ่งก็จะอุ้ยแล้วหนูก็จะเฮ้ย
เออ
แล้วก็แบบเฮ้ย
เออ เออกิจกรรมยามว่างพวกหนูก็แปลกๆเหมือนกันนะ อ๋อชอบเหมือนชอบช็อตตลกกันช็อตตลก
วิโน่
ใช่เล่นมุกกันเล่นมุก
กัน เออ
อายกตัวอย่างเวลาแก้วขับรถค่ะคือแก้วเป็นคนขับแต่ว่าคนจะไม่ค่อยมีคนเงยหน้ากับแก้วทุกคนก็จะเล่นโทรศัพท์อะไรกันไปแล้วสมมติมีรถเบรกข้างหน้าคือแก้วจะเป็นคนไม่บีบแตรค่ะจะเป็นคนแค่เฮ้ยแค่นี้แบบเฮ้ยน้ำหนึ่งเงยหน้ามาอะไรพี่อะไร
ครับ อ่า อืม อืม
แต่คือแค่
มันคือการป้องกันตัวพี่อูนคือ
อืมเออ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 
แล้วทุกคนก็จะเงยหน้าขึ้นมาอะไร
อะไร อะไร และกระต่ายสองคนก็คืออะไร
เออ ใช่ คือนึกว่ารถชนไปแล้วอ่ะ
เออ
เออ
กิจกรรมยามว่างพวกหนูน่าสนใจจริงๆ ขับรถอยู่แล้วก็ช็อตต่อๆกัน น่ารักมากน่ารักมากนะครับ ทีนี้เวลาที่พวกเราดูช่อง Sertist บางทีน้องเขาก็เล่นกงเล่นเกมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใครที่แบบแพ้บ่อยที่สุด โดนเพื่อนแกล้งบ่อยที่สุดในนี้
ก็โมบาย
ฉัน ใช
โมบาย
ทุก่คนตอบเป็นเสียงเดียวกันอีกแล้วนะ
ใช่
โมบายแพ้บ่อยที่สุด
ล่าสุดเล่นปลาเป็นปลาตายกันเอง
แบบไม่ได้ถ่ายทอดด้วยเล่นกันเองในห้อง
ครับเล่นกันเอง
มันเหงาเนอะพี่เนาะ
พี่ชอบกิจกรรมยามว่างของพวกเราจริงๆเลย
เราต้องจับเวลากันเองด้วยนะแบบ
ค่อนข้างจริงจังมาก
พวกเรามาเล่นปลาเป็นปลาตายกันดีกว่านะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงปลาเป็นปลาตาย
ก็โมบายก็แพ้
ใช่
แพ้
ใช้เวลานานมากที่สุด
ใช่
อืม
เดี๋ยวจะมีพัฒนาการเดี๋ยววันปีนี้อาจจะจับแก้วมั่นคงขึ้นเดี๋ยวปีหน้าเล่นเกมชนะอาจเป็นไป
อ่า
โอ้ปีต่อ
ได้
เป็นกำลังใจ
ไปนี่เป็นเกมเมอร์เลยนะ อย่างนี้เลย
พี่ๆ3คนอยากลองเล่นเกมโมบายหยุดไหมล่ะ อยากลองไหมล่ะ
อยากลองไหมล่ะ
ฟังจากเสียงจริงๆช่วงนี้เขามีเกมอื่นให้เราเล่นเรา
เออ
เดี๋ยวอ่านสคริปต์อยู่นะ
รับบีฟมาที่มันเป็นเกมอื่นนะ
จริงๆมีอีกหนึ่งเกมเตรียมไว้ให้สี่สาว Sertist ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ซึ่งพวกเราทุกคนในที่นี้จะมีส่วนในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับชื่อเกมว่า ชาเย็น
อุ้ย
เฮ้ย
ถนัดเลยถนัด
ขนาดเลย
ชอบเล่นชอบเล่น
เคยเล่นกันไหมฮะชาเย็นนะครับกติกาง่ายมากครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆ4คนเนี่ยแบ่งทีมงานทีมละ2คนนะครับแล้วเริ่มแข่งทีละทีมจะมีคำตอบอยู่ด้านหลังนะครับพวกเราทุกคนเห็นคำตอบใช่ไหมฮะใบน้องนะครับมีเงื่อนไขคือห้ามส่งเสียงนะครับต้องใส่แมสทุกคนนะครับเกมนี้นะครับพวกเราหยิบแมสขึ้นมาใส่ก่อนนะครับ
โอ้โหจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
เช่น ขับรถก็อาจจะเป็นคำว่าขับรถพวกเราก็ทำท่าขับรถกันไปหลักๆเลยคือห้ามส่งเสียงนะครับโอเคเข้าใจกติกาไหมฮะ
ขับรถ
ใครแพ้ถูกทำโทษนะครับ
เอาล่ะว้าว
ว้ายตายแล้วค่ะ
ฉันจะไม่แพ้วันเนี้ย
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะให้น้องๆ4คนแบ่งทีมกันก่อน ด้วยวิธีการโอน้อยออกนะครับ
อ่า
โอเนออก
ปกติเราแบ่งทีมกันยังไงถ้าเราเล่นเกม
ก็
โอเนออก
โอนออกใช่
โอน้อยออกโอเคอ่ะมา โอน้อยออก
หนูอยู่คนเดียว
คนเดียวอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลย
พี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอีกทีดีกว่าให้มันเป็นคู่ก่อนดีกว่าโอเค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 โอน้อยออก
ไอออก ก็อยู่คน
พี่น้ำหนึ่งอีกแล้ว
เดียวเหมือนเดิม
อีกทีอีกทีอีกทีโอน้อยออก เราได้คู่แล้วเราได้คู่แล้วนะครับ พี่น้ำหนึ่งกับโมบายสลับที่กันเลยนะครับโอเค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 เขาเก็บเก้าอี้
จุ๊บจุ๊บ เราทำได้พี่แก้วเราทำได้
เราทำได้ เราทำได้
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 ขอเก็บเก้าอี้ค่ะลูก
เราต้องยืนกันแล้วเราต้องยืนกันแล้วพวกเรา
ลูก
โอเคค่ะ
ซึ่ง ย้ำอีกทีนะครับนี่คือทีมนะครับพี่น้ำหนึ่งพี่เป้นะครับพี่โมแล้วก็พี่แก้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ส่งตัวแทนเป่ายิงฉุบกันเพื่อให้เลือกหมวดและใครจะได้เล่นก่อนนะครับ สามัคคีมากนะครับแค่เป่ายิงฉุบเกี่ยงกันแล้วนะครับตรงนี้ ใครดีฮะ
น้ำหนึ่งค่ะ
พี่น้ำหนึ่งด้านนู้นใครครับ
ไป ตอนนู่น
หนูเองค่ะโมบาย
โอเคนะครับฟังสัญญาณเป่ายิงฉุบกันได้ใช่ไหมฮะ
เป่ายิงฉุบ
ได้ค่ะ
เป่ายิงฉุบ โมบายเล่นก่อน
เอ้า เอ้า
เอาชนะทำไมอ่ะ
เอ้าชนะทำไม
ชนะได้เลือกเล่นก่อนเล่นหลัง
อ๋ออ่ะเล่น
เล่นหลั
เล่นหลัง
เล่นหลังได้เลือกหมวดนะครับเรามี2หมวดให้เลือกด้วยกันคือ
ง
อาชีพและสัตว์ครับ
อันนี้หมวดเนาะหมวด
ฟังพี่อยู่เนี่ย หมวด
ไม่ได้ด่าหรอ
ตกใจเลย
หนูลูก
หมวดอาชีพและหมวดสัตว์
โอเค
ครับผมโมบายกับพี่แก้วจะเลือกหมวดอะไรดีครับ
สัตว์ค่ะ
พี่ย้ำอีกทีว่าอันนี้เลือกหมวดใช่ไหมฮะ
เลือกหมวด
โอเค หมวดสัตว์เพราะฉะนั้นเราสองคนเป็นหมวดอาชีพนะครับ
ได้ค่ะ
วิธีการพี่โมกับพี่แก้วไม่ส่งเสียงใดๆนะครับ พวกเราก็ไม่ส่งเสียงนะครับทีมงานเช็คนะครับว่าใครยังไม่ได้ใส่แมสหรือเปล่าฮะ ขอใส่แมสทุกท่านนะครับใส่แมสทุกท่านไม่ส่งเสียงนะครับ เราจะมีเวลาแค่1นาทีเท่านั้นในการเล่นนะครับมาดูว่าทีมนี้ได้กี่คำนะฮะตอบได้เรื่อยๆเลยนะพี่จะบอกว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ
นะครับโอเคมีอะไรสงสัยไหม
หมวดอะไรนะคะ
อาชีพของเราอาชีพครับ
อาชีพ
สัตว์ในป่าหิมพานต์
อาชีพ
อุลังอุตัง
พวกเราพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว1นาทีจับเวลาครับ คำแรกมาแล้วครับ
ใครดูชื่อได้
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจถูกครับ
เฮ้ย
อะไรนักร้อง
ร้องเพลง
นักร้อง
นักร้องถูกครับ
ใหม่ทองคำหรือเปล่าเนี่ยรายการ
ถ่ายรูปช่างภาพช่างภาพช่างถ่ายรูป
ช่างภาพถูกครับช่างถ่ายรูปอะไรวะ
อะไรอ่ะล้างจานแม่บ้านแม่บ้าน
แม่บ้านถูกครับโอ้เป้เก่งมาก
อะไรครู
คุณครู
ครูถูกครับ
โอ้ยเก่งจัง
นักเรียน นักแต่งเพลงคนเขียนหนังสือ
เต้น
ผู้พิพากษา
อะไรใส่หู
ดีเจ
คนป่วยคน
หมอ
หมอหมอหมอ
หมอถูกครับ
อาชีพคนป่วย
ดีเจมา
มาครับต่อไปฮะ
อะไรแท็กซี่แท็กซี่
อะไรอ่ะ
แล็กซอย
ปักปัก
ไอดอลไอดอล
ชาวประมง
คนจับมือ
ทำอะไรอันนี้คืออะไร
เซ็นลายเซ็น
บาริสต้า
อะไรอ่ะ
ยังไม่ถูกนะครับ
ท่านประธาน
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามได้ไหม
6 5 4
พ่อครัวแม่ครัว
3
อะไร
2
อะไร
1หมดเวลา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ง่ายๆอ่ะ
แม่ค้า
แม่ค้า นะครับ
ไม่เหมือนแม่ค้า
เออเขาทำอย่างเงี้ย
เออเขาทำอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันต้องยังไงแม่ค้าต้องเป็นยังไง
อ่ะแม่ค้าว่ายังไงแม่ค้าว่ายังไง
แม่ค้าเป็นยังไง
แม่ค่ะก็อย่างเงี้ย
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนข้างล่างเลย
อ่ะ
ไม่เขาเขียนหนังสืออ่ะ
เออ
แล้วไหนแม่ค้าใบ้ยังไงนะ เมื่อกี้ก็มีคนใบ้อย่างนี้นะไอ้เป้ตะโกนคนขับแท็กซี่ แล้วเคลียร์กับพี่ก่อนอาชีพคนป่วยคืออาชีพอะไรเป้
ก็เขาทำอย่างเงี้ย
มีใครอยากเป็น
อ๋อคุณหมอ คุณหมอ
ก็พูดไปก่อนไงพูดไปก่อน
อ๋อแต่เป้เก่งมากนะเป้เก่งมากนะครับได้ทั้งหมดทั้งสิ้น6คะแนน6คะแนนนะครับ โมบายคิดว่าชนะได้ไหม6คะแนน
เต็ม10เหรอคะ
เต็ม10ครับ
ได้ไหมเอา
โมบายกับพี่แก้วเดี๋ยวเข้าไปกันครับ
ได้ค่ะ
หนูว่าได้ค่ะ
ได้ไหมพี่
ได้ 11
ใช่
เขามี10ข้อลูก
อ๋อโอเค
เขามี10ข้อใน1นาทีนะครับ
ค่ะ
ถ้า
จัด
ได้6คะแนนเสมอน้อยกว่านั้น2คนนี้ถูกทำโทษนะครับ ถ้าอยากเห็นโมบายถูกทำโทษ
อุ้ย
ก็แกล้งใบกันนะครับพวกเราครับ
อุ้ย
แรงมากนะ
ให้ความร่วมมือนะวันนี้มันเกิดโมบายไงเออเราก็
ทุกคนใช่
ไม่
ต้องให้ซีนเขาไง
ให้ part solo เลยโซโล่ทั้งโทษ
จริง จริง
อ่ะเพิ่มเพลงค่ะเต้นอีกรอบเต้นอีกรอบนึง
<laughs> พร้อมไหมครับสองสาว
พร้อมค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว1นาทีจับเวลาครับ
ผีเสื้อ
อุ้ย
ถูกครับ
butterfly
อุ้ย
เสือ
เสือ
สิงโต
สิงโต
ถูกครับสิงโต
ลิง
ลิงถูกครับ
แจ๊ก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 
เอาละ
คือฮากันใหญ่เลย
จิ้งหรีด
กรีดกรีด
จิ้งจก
กรีดกรีดตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกถูกครับ
ฉลามมันชอบงับเธอ
ฉลามถูกครับ
นก
นกถูกครับ
เอาสูงง่ายกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายถูกครับ
อุ้ยมันง่ายกว่ากันเยอะเลยคุณพี่
แมวโอ้ very good อ่ะ
แมวถูก ครับ
แกล้งๆตอบผิดหน่อยไป
ยีราฟ
นก
ยีราฟถูกครับ
ตอบนกกระจอกเทศ
สุดท้ายครับ
ช้าง
ช้างถูกต้องครับ
มันง่ายอ่ะ เหมือนคนละเลเวลอ่ะอันนี้เหมือนอนุบาลอ่ะ
อุ้ย
ก็มันเป็นแบบการปล่อยยิงฉุบชนะไงมันก็
ใช
เออ่
ไม่งั้นไม่มีผล
คือเอาจริงๆนะมันไม่ได้ง่ายแต่เขาไม่ได้ตอบว่าคนป่วย มันก็ยากเหมือนกันมันก็ยากเหมือนกัน แต่ทีมงานบอกว่าไหนๆเป็นเพื่อนกันแล้ว
โอ้ยมันต้อง go together หรือเปล่า
จริงมันต้องร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันนะเพราะ
เออ
มัน
พวกเรา backpack อะ
backpack ไม่ได้มีคนเดียว
ขอลาออก ขอลาออก
ไม่ทันไรตีกันซะแล้วได้ไหมพี่แก้วพี่โบ
Backpack นี่มี3คนได้ไหม
ไม่
ได้ไหมพี่แก้วใช่ไหม3 คนเนาะ
ฮะ
เชื่อไหม backpack เพิ่งเกาะตัวเมื่อกี้ นี่วงจะแตกแล้ว พวกเราทำโทษด้วยกันดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ทำโทษอะไรร้ายแรง มันน่ารักมากนะครับ
โอเคโอเค
การทำโทษคือเดี๋ยวเราจะมีโจทย์อยู่ข้างหลังนะครับ ให้พวกเราทำหน้ามีม
อ่า
ทำหน้ามีมนะครับ แล้วก็ทำตามโจทย์ข้างหลังนี่แหละทำพร้อมๆกัน
ค่ะ
4 คนเลยนะครับ มีหลายมีมไหมฮะ
ห้า
65 มีม
โห
เยอะเกมอีกเหรอ
5 มีม 5 มีมเอง 5 มีมนะครับอ่ะพวกเราดูพร้อมๆกันนะครับ
มี
มีมแรกมาครับ มาไหนทำซิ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 โอเค เฮ้ยโอ้ยเป้เหมือนคนป่วยเลย
หนูว่าหนูทาปากแดงมาอยู่นะ เหมือนอยู่
<laughs> ไหนทำพร้อมกันอ่ะ1 2 3เย้โมบายทำยังเนี่ย
แล้ว มันดูตึงเหรอ
ภาพที่2ครับมาครับ อ่ะ ทำพร้อมกันจะได้เก็บภาพพร้อมๆกันครับ1 2 3มา ดูดีดูดีภาพที่3ครับมา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องเหมียนหมาเออ
ยังไงอะ
เมียนมาเลย
เหมียนหมา เหมียนเล่
1 2 3น่ารักทุกคนน่ารักทุกคน ภาพต่อไปครับ
รีทัชเหนียงด้วยนะ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ภาพสุดท้ายครับภาพที่5มา
อรุณจ้า
อุ้ย จมูกมา
อันนี้
ไว้ปะ
เธอถนัดเลย
อารมณ์สอง
อารมณ์จ้อเหรออารมณ์จ้อเหรอ
หนูต้องดูจมูกบานเท่าน้องไหมเท่าน้อง จมูกอะ
มาครับอารมณ์เจาะพร้อมแล้ว1 2 3เย้ เสียงปรบมือให้สี่สาวด้วยนะครับโอเค วันนี้สี่สาวน่ารักมากแล้วพวกเราก็ ดีใจที่ได้เจอกัน4คนบนเวทีนี้นะครับก่อนจากลากันไปมีอีกหนึ่งเพลงมอบให้แฟนๆด้วย
ใช่แล้วค่ะเพลงนี้เพื่อน request กันมาเลยว่าอยากร้อง
อ๋อ
ไม่ต้องคาดหวัง <laughs> คือเพลงนี้มันแบบว่าค่อนข้างเหมาะกับพวกเราค่ะเวลาแบบว่าเราแบบเหนื่อยล้าเราต้องการกำลังใจคิดว่าถ้ามีใครบางคนที่เหนื่อยล้าก็ฟังเพลงนี้น่าจะยิ้มได้แน่นอนค่ะใช่
โอเคพร้อมไหมครับสี่สาวครับ
ได้ค่ะ
ได้
พร้อมค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเธอครับแบ็คแพ็ค
ชื่อ official แล้วติดได้ไหมอันนี้ชื่อ official
มา ชื่อเพลงว่าประจำวันนั่นเองค่ะ
พักบ้างหรือยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาเสมอ เหนื่อยไหมทุกวันเธอต้องมันมากเลยรู้ไหมก็ฉันภูมิใจทุกวันที่มีเธอ เธอล้มฉันจะรับ หากเธอล้าให้เธอพัก หากเธอเหงาให้ลองมองมาที่ฉัน เธอท้อไม่ต้องกลัว เธอยังมีฉันที่คอยส่งใจไปให้เธอ ให้เพลงนี้เป็นเพลงประจำวันให้เธอฟังที่ไรจะเหนื่อยเท่าไรก็อยากจะให้หาย อยากให้รู้ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เติมพลังให้เธอ แค่เธอลองเปิดฟังมันทุกวัน วันที่ใจพังวันที่อะไรไม่สดใสไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยใช่ไหม ลองเล่าให้ฟังเรื่องราวอะไรที่แบกไว้ อย่างน้อยมีคนรับฟังก็ยังดี หากเธอล้มฉันจะรัก หากเธอล้าให้เธอพัก หากเธอเหงาให้เธอมองมาที่ฉัน หากเธอท้อไม่ต้องกลัว เธอยังมีฉันที่คอยส่งใจไปให้เธอ
ขอดูมือของทุกคนนะคะ
ให้เพลงนี้เป็นเพลงประจำวันให้เธอฟังที่ไรเธอเหนื่อยเท่าไรก็อยากจะให้หาย อยากให้รู้ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เติมพลังให้เธอ แค่เธอลองเปิดฟังมันทุกวัน ชาดาดาดา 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 ชาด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 า หากเธอล้มฉันจะรับ หากเธอลาให้เธอพัก หากเธอเหงาให้เธอมองมาที่ฉัน หากเธอท้อไม่ต้องกลัว เธอยังมีฉันที่คอยส่งใจไปให้เธอ ให้เพลงนี้เป็นเพลงประจำวันให้เธอฟังที่ไรจะเหนื่อยเท่าไรก็อยากจะให้หาย อยากให้รู้ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เติมพลังให้เธอ แค่เธอลองเปิดฟังมันทุกวัน Happy Birthday!
เย้ เพลงหน้า